ทำการทดสอบนะครับ Test ATS นะครับ Close Main นะครับ Close Main นะครับ Close Main นะครับ ดูที่บัตรหนึ่งนะครับ บัตรหนึ่งบัตรหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับ บัตรหนึ่งจะต่อนะครับ เฟสที่หนึ่งนะครับ เฟสที่สองนะครับ แล้วก็เฟสที่สามนะครับ บัตรหนึ่งนะครับ บัตรล่างนะครับ บัตรล่าง บัตรที่สองจะไม่ต่อนะครับ จะ open ออกครับ เฟสที่สอง แล้วก็เฟสที่สามนะครับ Auxiliary contact นะครับของฝั่ง main นะครับ terminal ที่20 302นะครับ302กับ 303นะครับ Close Gen นะครับ Close Gen Close Gen นะครับ Close Gen นะครับ Close Gen ก็บัตรที่สองนะครับ บัตรที่สองจะต้องต่อ บัตรหนึ่งจะ open ออกครับจะต่อ ดู auxiliary contact นะครับ Auxiliary contact ก็จะเป็น terminal 302 กับ 305 นะครับ โอเค ก็เสร็จสิ้นนะครับการ test นะครับ ATS นะครับ จ่ายเป็นเพานะครับ ไม่จ่ายแช่นะครับ ผ่าน controller นะครับ ครับ สวัสดีครับ